สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับผมหรือตักบาตรดาวดึงส์ณวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับผมวัดสว่างชาติประชาบำรุงตั้งอยู่ที่ตำบล กำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เมื่อวันที่ 8 เดือนตุลาคมพศ 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับ ชมร่วมกันนะครับผมวันนี้วัดแตกเลยทีเดียวครับ คนมากมายญาติสายบุญสาธุชนเดินทางหลั่งไหลมาที่วัดสว่างชาติประชาบำรุง ชมร่วมกันครับ
ครับขณะนี้บริเวณหน้าวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับผมวันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อเฉลิมฉลอง พิธีการ หลังจากพระได้จำพรรษาภายใน3 เดือนที่ผ่านไป วันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม วัดสว่างชาติประชาบำรุงตั้งอยู่ที่หมู่ที่3ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้วันที่ 8 ครับ เดือนตุลาคมพศ 2568 ครับร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับวันนี้วันตักบาตรเทโวโรหณะหรือตักบาตรดาวดึงส์ประมาณนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับขณะนี้รถก็ติดภายในบริเวณทางเข้าวัด วันนี้คนเยอะมากมายญาติสายบุญเยอะมากมายครับ วัดแตกเลยครับวันนี้ ส่วนด้านนู้นทางด้านทางเข้ามารถก็ติดเช่นเดียวกันครับ ไปครับไปชมกิจกรรมภายในข้าง ในด้วยกันนะครับภายในวัดด้วยกันครับ ครับขณะนี้เดินเข้ามาภายในวัดก็จะประมาณนี้ครับ ญาติสายบุญสาธุชนวันนี้มีกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะร่วมกันนะครับผม ทุกท่านได้มาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดสว่างชาติประชาบำรุงวันนี้ครับมากมายทีเดียวครับขณะนี้ตอนนี้เวลานี้ก็เวลาเป็นประมาณ7 โมง หรือเวลา 7:30 30 นาทีโดยประมาณนะครับผม เวลาตักบาตรเทโวโรหณะนั้นก็เวลาจากพระภิกษุสงฆ์ลงจากวิหารหรือโบสถ์ ก็จะมาร่วมบิณฑบาต ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งประมาณนี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุกับญาติโยมสาธุชนวันนี้ได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกับวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับผม กิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะวันนี้ซุ้ม หรือโต๊ะ ที่จะตักบาตรเทโวโรหณะวันนี้เต็มครับ ลานฟุตบอลหน้าวัดนี้เต็มเลยทีเดียวครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับวันนี้มีกิจกรรมการ เดินนางฟ้าหรือเทวดาด้วยนะครับผม ครับ วันนี้คนเยอะครับเยอะจริงๆ วันนี้นิมิตหมายที่ดีนะครับนิสิตม.เกษตรศาสตร์ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลตักบาตรเทโวโรหณะร่วมกันกับหลวงพ่อด้วยนะครับผม ครับญาติสาธุชนทุกๆท่านครับ สาธุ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 ร่วมกันนะครับ ครับขณะนี้บริเวณภายในวัดนะครับ ซุ้มหน้าวิหารหรือว่าโบสถ์หลังใหม่นี้นะครับผม ญาติสายบุญก็กำลังเตรียมตัวหรือว่านางฟ้าตัวเล็กตัวน้อยครับ ก็กำลังจะเตรียมตัวเพื่อจะเดินถ่าย หรือว่าเดินบิณฑบาตร่วมกับหลวงพ่อ นางฟ้าตัวน้อยหันหน้ามองกล้องได้ไหมโอเคไหม นางฟ้ามอง หันหน้ามองกล้องลูก
มองกล้องลูกตัวว่ามองกล้องลูกตัวเล็กมองกล้องลูก
กล้องนะครับอย่าบังกันนะครับยืนเรียงแถวหนึ่ง โอเค1 2 3โอเคครับ
ครับขณะนี้ฝ่ายพระคุณเจ้ากำลังจะสวดมนต์บนวิหารหรือโบสถ์นะครับเพื่อเตรียมลงบิณฑบาตร่วมกันกับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน ที่รออยู่ด้านหน้าโบสถ์หลังเก่าและหลังใหม่ร่วมกันนะครับผม
ครับขณะนี้จวนจะได้เวลา เพื่อจะ ทำพิธี ใส่บาตรหรือว่าตักบาตรเทโวโรหณะ หรือตักบาตรดาวดึงส์ประมาณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้นางฟ้าตัวเล็กตัวน้อยก็ได้ยืน เพื่อจะ นำหน้า การพิธีใส่บาตรตักบาตรเทโวโรหณะ ส่วนพระสงฆ์ด้านวิหารก็เตรียมจะ ลงมาแล้วนะครับผมสวดเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้มาบิณฑบาต เพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกับญาติโยมสาธุชน ที่เดินทางหลั่งไหลมาที่วัด สว่างชาติประชาบำรุงวันนี้วัดแตกเลยครับ ญาติโยมสาธุชนเยอะมากมายครับ อนุโมทนาสาธุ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 อนุโมทามิร่วมกันนะครับผม วันนี้ก็มีนิมิตหมายที่ดีตักบาตรเทโวโรหณะร่วมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คนเยอะมากมายครับญาติสายบุญสาธุชนหลั่งไหลมาที่วัด
สว่างชาติประชาบำรุงนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับผมชมร่วมกันครับ
แถวยาวไปนู่นเลยครับวันนี้วัดแตกแน่นอนครับ ครับขณะนี้ขบวนพิธีการใส่บาตรเทโวโรหณะ ก็ได้นำรถพร้อมกับ
รูปปั้นหลวงพ่อเฉานะครับผม สาธุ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 อนุโมทามิร่วมกันครับ
วันนี้รวมทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 องค์เลยทีเดียวนะครับผมวันนี้วัดสว่างชาติประชาบำรุง
โอ้เขาเบียดเข้ามากลัว ไม่รู้จะทำไงนะ
ไอ้สับให้ก็ไปเลยรถอ่ะ
อาย ทุกปี ใครจะรับซองกฐินครับ
แล้วใครทำรถนะ
ใครไม่รู้
ที่ไหน
ทีนี้แหละ
ใช่
ของใครอ่ะ
ที่นี่ ครับขณะนี้ เป็นรถที่ รับ พิธีการใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมต้องใช้รถยนต์ เพื่อ นำสิ่งของ เข้าไปบรรจุหรือดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปบรรจุหรือว่าเข้าไปใน ไว้บนรถนะครับ วันนี้ ญาติสายบุญเยอะมากมายครับ ต้องเป็น รถนี้ต้อง2 คันเลยทีเดียวนะครับเพื่อถ่ายเทนะครับผม เพื่อถ่ายเทรถ2 คันเลยทีเดียวนะครับผม นั้น
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
ขณะนี้ก็จะวนมาถึงบริเวณหน้าวัดแล้วนะครับผม บริเวณซุ้มทางเข้าวัดนะครับ ส่วนบริเวณทางเข้าวัดก็อยู่ประมาณนี้ครับ ท้ายก็จะไปอีกทีก็จะไป ที่หน้าวัดหรือว่าทางขึ้นศาลาเนี่ย บริเวณนี้หน้าวัดนะครับผมมองเห็นซุ้มนะครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับเวลาถัดมาก็จะเป็นพิธีการถวายพุ่มผ้าป่ากับน้องนางฟ้าทุกๆท่านนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชมร่วมกันนะครับ
ครับขณะนี้น้องนางฟ้าก็ขึ้นมาบน ศาลาการประเรียนหรือหอฉันแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง คน เดี๋ยวท้ายจะสอบถามอาจารย์ ที่นำทีมครับวันนี้มาทั้งหมดกี่ท่านครับนางฟ้า
100 กว่าคนครับประมาณ 100ประมาณ130คน
ว่า ประมาณ130ท่านนะครับผู้นำทีมอาจารย์ ของโรงเรียนวัดสว่าง ชาตินะครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาถัดมาก็จะเป็นพิธีการถวายพุ่มพระป่านางฟ้ากับ หลวงพ่อนะครับผมเจ้าวาดพระครูสิริปฐมมากรเจ้าวาดวัดสว่างชาติประชาบำรุง น้องๆเล็กตัวน้อยก็ได้ถวายพุ่มผ้าป่าไปพร้อมกันนะครับผมหลวงพ่อก็ได้ ให้ขวัญกำลังใจแจกกระเป๋าพร้อมตุ๊กตานะครับผมครับอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปก่อนนะครับผมขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับผม